จ้าไป
<laughs> ตอนนี้กดกล่องจะเว้ย <laughs> อุ้ยขอโทษพี่น้องลืมเซ็ตกล้องสบายดีเมื่อสุขุมสุข
สวัสดีจ้ามื้อนี้พ่อโวเพเวมาฮอดบ้านคึมจ้า
<laughs> มาฮอดบัตรคืมพี่น้องมาเบิ่งหมูเป็นมือเลาะ
มื้อนี้เป็นมื้อละ
แล้ว
ไป
อืม
ก็ได้ก็บ่ได้เวียนเลยนะ
นะโฮค่ำ ไปนะโฮค่ำเกลบ้านนาคึมบัดนี้
บ่ได้แป้งดำอี
จังสิเกล
ไหนสิ มาซุม
กินที่บ้านคึมแล้วจะไปกินที่บ้านน้องพื้นจะสิเมื่อ
ส้มหมูเอ้ยสีสะก่อนพี่น้องมื้อนี้ พากันมากินข้าวแลงอยู่เฮือนเพิ่นเด้อมื้อนี้ หอมบ่อีน้อย
เบิ่งนะ
หอม
มันมาดึง
อ่ะมันขายเองเหรอได้ไหม
เอาลอกเฮ้ยเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันคือมีความสามารถแท้
ยังกูก็บ่ได้ยังเราทุบดึงลงมากินเบิด
อืม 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 หิวเฮ้ย
เมื่อยนะหมู
<laughs>
ไปกวดมันก็มุนเบิด
จะต้องเอาอันแนวมาคาดไว้ไล่ของเจ้านี่มันต่ำแล้วมันทอดเองมันจะมูจะออกหกเบิด
อืม
อืม
นี่อะมามาคาดไล่มันนี่ไว้ มันมันต่ำประตูมันต้องแรงต้องแรงแล้วมันออกอืม
น่ะ
มึงนี่มันมาดึงกระสอบลงกิน
นั่นละมัดอันนี้ไว้
มากับกันแล้วมันกิน
มัดกับพี่
อืม
เด็กล้วนนี่เหรอ
อุ้ยแง่แง่ไว้อยู่ได้เนาะ เป็นตาสังอยู่ได้ตะปุกตะปิกอยู่
มาสู้กินทุกอย่างมาเลย
พวกนี้แล้วน้ำหนักดีมันมูมากระโดดนะ
อันนี้นะบางนี้อันความ
น่ะน่ะ
เออ
ความอัน
อื้อหือ
ไม่ได้หมูตัวนี้นะ
หัวอาหารเมียกินบอกกินเขาจะกินกระสอบ
ว่าต้องมีหมองไว้
น้ำปีนป้ายอะไรไหน
ต้องหาไว้หมองไว้
นั่นสแลบเข้าไปในแหละบ่ได้บ่ได้เออซีจะต้องเอาไปไว้อยู่เฮือนผู้หัวอาหารนั่น
เอาให้อยู่เพื่อนกันฮะเวลาเราถึงยกมาแบบมาเทเดี๋ยวนี้ ไปดิค่ะพี่น้อง
อืม นางกำลังวุ่นวายกับลูกนางอยู่ตอนนี้
ใส่คู่มาตามพอดีเท่แหละมันยากในทัง
เออ ใส่ถังมาแล้วมาเทเอามันเบิด
เออ
เพราะว่าอยู่นี่
แบบนั้นแหละมันจะบ่ได้นะสิยกกันนี่ออก
ยกออกบ่ได้บ่ได้จะไว้ในนี้มันเผลอๆมันสิไปจอกกินอยู่หั่นอีกนั่น
ได้คอยนี้บ่ได้อาบน้ำดอกมันนี้ไก่คอยนั้นมันเซ็ตอีกแล้ว มันคอขาดพี่ซีเมน
อืม หมูน้อยเพิ่นพี่น้อง
เอาไปเล่นแม่ไปเล่นเขาก่อนแม่จะเล่นไง
มันพอกินเบอร์ซองแล้วมันไก่ที่หาโลแล้วตัวนึงนั่น
ก็งามอยู่แล้วเนาะ ตะปุกตะปิกอยู่คือว่าอยากรุ่นนี้อยากใหญ่กว่ารุ่นนั่นบ่
รุ่นนี้มัน ไม่ค่อยนั่นเด้
มันอะไรนั่นหมูแล้วมันกั้นทุกนี้นั่น
อื ม อุ้ยงามเด้อเนาะ
ทุกอย่างนี่แหละมันมาจองมาดึงมันปีขึ้นรถไหน
ห้องเอ้ยนาวก็มีแต่รุ่นนี้แหละเอ้ยสิ เราเอาลงนะ
ฟาดออกเด้อทุกอย่างนะเนี่ยมันเข้าไปเกี่ยวใส่เลยเด้อ
ตายแต่เข้าไปเกี่ยวใส่คอยงุดเด้อ
เอาเฮ้ยว่าบ่ได้เด้อเฮ้ยหมู
เอาไอ้ได้สิไปงึด
อือ
มันมัน
เขี้ยวอลีมันเขี้ยวนั่น
มันเป็นหยามเด้มันบ่ออกนะเด้จ้ะ
มาขี้ข้างก้นมันเด้ซะเฮ้ย เออ คลิปออกเด้อสิยังลายได้ทั้งพี่
แม่งเห็นแล้วไปนะ
<laughs>
ว้ายกูซื้อกระสอบละสี่ห้าร้อย
ดีแล้วกูมือนี้ว่ามันยังถือกว่าจะเตา
เด้นี่มือมือทองไปสร้างมือนี่ละลงเลย ลงสามสิบบาท
อืม
เก้าน้ำแพงอันนี้ได้ว่าหนาซอกก็หาร้อยไป กูมือนี้มัน
อันนี้สี่ร้อยสี่สิบจ้ะ
ได้ กูมือนี้มันยังถือกว่าจะเตาอยู่
อืม
โอ้ยเนาะ
<laughs>
แฉะชูดีเนาะไหนเดี๋ยวนี้บ้า
ชุดนี้หมูมากระโดดมันนำหนักดีมันตัน
แม่นบ่
มันตัน
มันแหน่นด้วยมันก็แหน่นจะปืด
มันงามเนาะ
เหรอ
ข้อยว่ามันงามในตะปุกตะปิกอยู่
อืมหมูมากระโดดมันตัน
นี่พี่น้องหมูไอซีนางงามเด้อรุ่นนี้เด้อ
จะได้อาบน้ำไหมจ้านี่นะ เพราะว่าฉัน ฉันร้อนฉันเหม็นขี้หมูตอนนี้ฉันฉัน ยุงขี้หมูถังใหญ่ลงไปให้ใส่นา
เออ
แม่นางอยากเลี้ยงไหม
อยากเลี้ยงจ้า
เนี่ย
อยากเลี้ยงจ้า
แต่ไม่มีปัญญาเลี้ยงมันจ้า
เพราะว่า
พอได้ล่ำได้แยงไปใส่มาใส่กระเป๋า
หัวอาหารหัวอา
โอ้ย มันอะไรแล้วงูอันโหทั้งตัวเธอนี่เธอมีปั๊บมือ แต่มันเอาโหอาหารเอามาดิ้นมืด
เอาเออที
เบิ้งสั้นที่เข่านี่
อืม ไปแม่หมอเข้าไปเบิ่งดู อืม สำรวจผู้เคยอั่น
มันเอาออกลายแล้วมันอยากกินบ่เบิดมันเปียก
ผู้เคยเลี้ยงหมู
เบิ้งชูจะมาซูนกูเด้อขี่ซิติดกู
<laughs>
เบิ้ง
เดี๋ยวมาแต่ช่วยไม่ได้เลยกินเก่งกว่าพวกใหญ่
อืม เอาปั๊บปั๊บปั๊บ
จะสาดนะคะ
โอ้ยเป็นตาซังเด้ หืนเด้ มีแต่ตัวอ้วน
นอก
อ๋อ
เออ
ๆอืม
ปั๊บปอบเป็นตะก้อนนะกันนั่งตู่ได้มาปั๊บหันประจักปั๊บ มันเห็ดต้องข้องมีดันขึ้น
เออ
ไหนยังอ่อนลายอยู่เลยเฮ้ย
จะมีแล้วพอดี
จำนี่แหละ
เบิ่งหมูอ่อยมันนี่ก็ขลุนขลุนอยู่
นี่นี่นี่ในปากบ่ดิ
นั่นนั่นนั่นเออซีนั่นนั่นนั่นเต็มอันเนี้ยอยู่นะ อืม <laughs>
พอดีเป็นตาแพงเนาะจำนี่นะเนาะ
เออซ้ำนี่น่ะเป็นตาซัง
บนเล็ดทองนะ
มาทำอีดา
ก็คือว่าและแห้งครับบ่ได้แห้งคือมันบ่มีเล็กซบ มันหมูดันมันกระตุ้นของแน่มาเฮาเฮาบิดบ่แห้งเลยเนาะ
อืม
มันบ่มีเล็กซบใส่
เมื่อเช้านี่อี
แต่ว่ามัน
อีใดอีนี่บ่อีนั่นตัวแม่บ่เคยเบิ่งรู้เลยนะ
อืมก็แม่
เออ
อืม
มันดันจะมีพ่อ
หากบ่ได้ยังยังอยู่ได้ในปากมัน
นี่นี่โคโลเคเล่อยู่นี่
<laughs> เจ้าเอาไว้อยู่เฮือนถ้าซั่นล่ะมันจ้องกินเบิด อีหลี <laughs> เฮาว่าแล้ว เจ้าบ่มีบ่อนเก็บอัน หัวอาหาร <laughs> เจ้าเจ้าสิยาก
คุณน่ะว่าอยู่ห้องคุณ
อืม
จะได้หิวมากคือว่าและ
หิวแฮงใหญ่นี่
เจ้าก็เอาใส่คู่นั่น
ใส่คู่ใส่
แฮงใหญ่นะนี่แฮง
พอดีเทพว่าใส่เธอละหาบมาเทศทางนั้นเทศทางนี้
จะได้ไปซื้อทางหน่อยนะพอได้มาตักใส่เด้
มันกันเก่าถ้าแม่นบห้องน้ำบ่ได้ใส่ยังว่าไปห้องน้ำพุ่นมีห้องน้ำก็ใส่
อืมเราใส่อยู่
ฉันเธอไปเฮ็ดห้างไว้
อืมเพิ่นคันเฮ็ดอยู่นอกเอาไปตั้งอยู่นอกผัดนัว
อืม
มันอยู่สูงไรก็บ่ไหวเฮ้ยมันก็หนัก
อืม
เพื่อสิแบกเพื่อสิย่อขึ้นเนาะ
อืม
อืม
บ่แล้วหิ้วมาแต่เรือนบ่แล้ว
ไทยแบบนี้
แม่นสินั่นอยู่เฮ้ย
ไว้ยังอยู่ไทยแบบนี้แบบพ้นพระบ่
ผลมา
คน
นี่นะมันขาดอยู่นะ
ใส่ทั้งคนเลย ขาสแลมบ่นี่นะ
เฮ้ย บ่แม่นมันสิหลุดอีกแล้วบ่อ่านมึงแน่นั่นน่ะ
ขาสแลมมีต้นอะไรเธอ
เอ้าอย่าเอ
พันหนึ่ง
้ย รุดก็ได้เนาะเฮ้ย รุดอะไรได้นี่นะ
เธอต่อเล็กลาดมัดไว้ก็จะมูเธอสิลักออกเวลามันต่ำคอกนะมันดอกขึ้นผู้นั้นตัวใหญ่นั่น
กูก็อยากตุ้ยสู้ๆเด้ นั่นละ
เฮ้ยมันก็ เอ้าเจ็ดตัวมันขี่ใส่เกิบเจ้าซั่นเนาะ
มันขี่รถ
มาแล้วนะเองโอ้
<laughs>
หายมันติดเสือติดแพ้นะ
ห้องเอ้ยนาวก็มีแต่รุ่นนี้แล้วเอ้ยสีเราเอาลงนะ
ตามแล้วก็ปั๊บสองมือนะ
แต่หาไล่มาซักไว้เลย
คอยไปซ่องเบิ่งของลาวมื้อนี้เราเอาลงนะ
เล็กตะปูน้ำมันแย่แต่มันแคบ
เอาลงมานี่
เราเอาลงหลายมื้อแล้วครับมีแต่ซ้ำนี่หมูนะ ตุ้ยเขารถขี้เล่นอยู่เออว่ะ
มินมินมิน
อ้าวมีฮอตพักตำลึงได้อันนี้นะ
มิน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 
เจ้าต้องหาเสือกมาอันมามัดตัวนี้เนาะ
เออนี่เอานี่ไว้ก็ได้เอาตะปูน้ำมาเล่นไล่มันก็ได้นะ
เฮ็ดแนวใด
จะเล็กลอยมามัดไว้นี่
โอ้ยมันก็ทีหยอด
นี่เวลามันต่ำแล้วมันทอนขึ้นนี่
ยังบ่เช้าอยู่บ่
อืม
เอาไปกระโดดมาถิ่มให้กัน
มันกาดเล่น เออซุมนี้ก็เนาะใหญ่ก็ใหญ่อยู่ ก็
อันนี้มันเนื้อยาว
เนาะตัวยาวอันนี้ก็เออก็ง่ายก็ใหญ่อยู่
สองเดือนป่าย
มันบ่แม่นสามแล้วบ่เฮ้ย
หมูนี่
โอ้ยสอง
ธรรมดาอยู่
ธรรมดาบ่เจ๊ตุ้ย
อืม
โอ้ยแขกขยัน
ธรรมดาหมูอยู่
เอ้าอันนี้ก็เรามันก็อยากเลี้ยงยากอันนี้เฮ้ยมันเอาใจยากมันบ่คือซุมนั้น
อืม ที่นี่มันนี่ช่วงนี้มันทีขึ้นนี่มันหมูต่ำนี่
ซุมนี้มัน
น่ะ
มันทีนั่น
อืม
ต้องได้ห้างอันนี้ไว้อันนี้ได้เฮ้ยอันนี้นั้น
ซุ ซุมนี้น่ะมันซุม หมูพันธุ์แท้ อยากเลี้ยงยากเอาใจยากหั้นนะเว้าง่ายๆถ้าซุมนั้นเลี้ยงง่ายนะ
อืม ชุดนี้แหน่นค่ะเบิ่งเนื้อมันนะ
อืม โหมึงเนี่ยเฮ้ยมันเหยียบกัน
มันนี่น้อยยาวอยู่ครับตัวน้อยตัวกลม
เออ
อืม
แต่หมูมากระโดดมันต่ำมันนัก
หามาหักมันกันเสียบไปเด้อเฮ้ยหักไม่นะ
อืม ขนาดว่าเราเอามาให้แล้วยังว่าหมูซุมนี้เลี้ยงยากเราก็ยังว่า
อืม
ซุมนี้เลี้ยงง่ายเพิ่นว่าอ้าว ไม่เฮ้ย เราก็อยากขายเนาะสู
อยากตุยคือสู้เด
บ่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 เอ็งอยากขาวคือมันนี่
อยากตุยคือสู้เด
เฮ้ย
ตะกี้ว่าจะเอาไปเรียกอยู่แล้วเขามาบูเป็นแน่นี่แหละ
อย่า
ยาซะพังบ่พัง
อืม
อืม
โอ้ยบ่ได้พังยังดอกพังตัวอีกบ่มีเงิน
<laughs> บ่แม่นว่าพังอัน
พังยามใดว่าให้มีก็ยังบ่ทันมีอยู่
เออนาวบอกอยู่เด้คันมึงมีเงินมึงก็ซื้อหมูมาลง
อืม
ซื้อหัวอาหารแล้วว่ามาลงกูให้คอกหนึ่งแล้วว่า แต่นี่หาเดือนสองก็สิ ก็สิสิได้ขายอยู่ดอกแล้วว่าก็สิใหญ่พอได้ขายนำหมู่อยู่ดอกแล้วว่า
เออคันมีเงินถ้าบ่แม่นบ่อยากเลี้ยงได้มีเงินอยากเลี้ยงเลยสินะ
เพราะว่า
บ่มี
ของลาวน่ะเราก็บ่ได้ลงหลายเด้เฮ้ย ช่วงนี้นะ นางเองก็โอ้ยคือว่านั่นแหละ
จะได้ประถอดออกไปได้ซะ
หลายอย่างหลายแนว
แหหักเลย
นะ
มันนี่มันสิกินไม้ซุเพิ่นน่ะเด้อถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง
โลโล อืม
อืมนะจักแม่นมันอยากเอาไหมอาร์ตคอกหนึ่ง
บ่มีเงินโอ้อยากเลี้ยงอยู่มันใส่งบประมาณหลายดีหรอ
ตัวก็เฮ็ดคอกไม้เอาเฮ้ยน้อยแล้วก็เทพื้นเอาก็คือว่าแล้วเนาะหมูก็ตัวหนึ่งก็เติบหนึ่ง
ตัวหนึ่งกับโอ้สองตุนหมูน้อยๆเดี๋ยวก็ยังสองพันไปบางคนคือว่าคือขั้นจำแต่เก้าตัวละพันก็เอออยากชูอยู่
มาไปเลย
อืมเอาเอาเอา
เบิ่งพี่น้อง
เอา เอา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 มันอยากจูบแก้มเด้อตุ้ย
เบิ่งแฮะ
มึง
งัดไปแล้วได้ทางนี้นะฮะแนวงัดไปแล้วได้
เออมันทิ้งมาเลยแล้วมันยังออก
ยังใบกระโดดบ่สิ
อือจ้ะ
ตายบัดนี้ใบกระโดนสิดับกับบัดนี้เลย
มันกระโดดเข้าไปไม่ซานครับมันเจ็บท้อง
อืม
ไปมายังนะ
มันเป็น ไม่ซาน
ยังไม่สะ
นี่แหละมีแต่ตัวนี้แหละมันมากจากเก็บทอง
ยังไม่สาน
ตัวใหญ่กว่าหมูนี้
มีตัวคนลาย
เขาว่าต้น
ใบไม่ซาน
เขาว่าต้นกล้วยก็ปลูกบ่ได้พี่น้องงัว
แต่ก็
จ้า
เยอะสิได้เฮ็ดหัวนี่แหละนี่นะว่า
พวกกล้วยมันกิน
อืมนิสัยอันเบิ่งดูอันโครงการลีโอนะ
ตอนนี้เราสิเฮ็ดหัวว่างนี่เราก็สิปลูกกล้วยน้ำ
<laughs> บ่มันนิสัยหม่องเหล้าเก่านะ
นี่เด้หมองเรา
เออเอออัน
บอโนนบ่บ่ได้ในหมองมันแปดหมองเธออยู่นี่แหละเราเก่า
เออมันมันมันงามได้หม่องมันเหล้าเก่านี่เพราะว่าเจ้าเฮ็ดคอกไก่ใช่แต่ว่าหรือคอกงัวเออนั่นแหละแฮงคัก
มันก็คือหญ้าบ่งาม
โอ้จักสิเอาหยังมางามเนาะเล็มอยู่คุมื้อเฮ้ย <laughs> กินอยู่คุมื้อคุมื้อสิเอาหยังมางามได้เฮ้ยเขาเจ้าน่ะมีโครงการได้นี่เขาเจ้าสิปลูกผักนั่นนี่
อืม
อืมลีโอว่า
จ้า
<laughs>
กันนี้ปีนี้โครงการก็อยากล้มเหลวอีกแล้ว
ปลูกไปใส่สิเปลี่ยนแล้วพังนะมันบ่ได้มีแล้วไง
เอาได้ลงให้แน่ปิดรถพะนะคะ
ป๊าดเฮ้ยกอไผ่ตั้งแต่เก่านั้นเด็กกระจ่อยอยู่บัดนี้ละงาม
บานนี้เราบึงกี่โมแล้วก็เคี้ยวอุ้มทุ่มขึ้น
ไปเหี่ยวก่อน
ไปเงี้ยว
ข้อยอยากได้เนอนใกล้ๆเด้
ไหน
ปลูกผักนะฉันสิยู้มาใส่ยู้มาใส่ฉันอยากยู้มาใส่ยู้มาใส่เอาโลด
มื้อนี้ก็อากาศเอ่อเป็นแบบว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ยฝนจะตกอีกแล้วเหรอหรือยังไง
เฮ้ยขอถามแหน่
ว้าว
มะพร้าวน่ะมันคือเป็นจั่งซี้
อันนี้นะ
อะ
มันกินน้ำลายเฮ้ย
หรอ
จะกับข้าวมันบ่ได้มักน้ำ
มันกินน้ำลาย
หรือแนวใด
เลยมันเป็นแนวนี้เหรอใบมันน่ะ
ก็มันเป็นน้ำพันธุ์มันบอก
บ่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 ใน
หรือว่ามันจะตาย
ในไซก็เป็นแบบนี้
เจ้าก็บอกไว้นอกว่าเอื้อแล้วว่าคันมีเงินกับหมูมาลงเจ้าก็ลงให้ข่อยแน่บัดท้ายจังสิให้ทดเจ้าก็เอาทุนมาแล้วข่อยก็เอากำไรเจ้าก็นี่
อ๋อ
อีกแล้วบอ
อีอีกแล้วบ่
อืม เงินเจ้านั่นลงรถเฮาสิมาเกลือดอกนั่นนี่บัดท้ายแล้ว
อื้อหือ อย่าให้ข้อยเว้าหลอนๆซะ
เจ้าก็เอาทุนมา
ข้อยเป็นหนี้เขาห้าหมื่น
ฮ่ากันยังบ่ฮอดแสนเจ้าก็เอาอีก
เออ ตัวมันละแสนเลย
บ่ได้ข่อยก็บ่ได้แลกนี่
อย่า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  นี่เนี่ยก็ค่อยผ่อนเอื้อยไปสิตายแล้วพี่น้องเอ้ยจังได้ก็เบิ่งเป็น กำลังใจให้บ่าวเอื้อบ่าวน้ำนี่เด้อพี่น้องเอ้ยเป็นหนี้เอื้อยนี่ หัวปิ้นหัวหมุนเลย เดี๋ยวอันได้เงินขายผักก็คือสิ ขายแน่อยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะพอได้หาได้จีบจังได้ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้ออุดหนุนผักบ่าวเอื้อแจกเด้อเด้อพี่น้อง แต่ว่ามื้อทางเบิ่ง มื้ออื่น หรือมื้อใดวะเฮ้ยมื้อใดวะ
ทำไม
ฉันฉันว่าอยาก ไปขุดมัน ไปขุดหมากถั่วดิน
แล้วแต่ แต่ว่ามัน
ทางเบิ่งฝนบ่ตกพี่น้อง
ตอนนี้มันจะขึ้นขึ้นขึ้น
มาขอแล้วสิ
ในโทรศัพท์เธอน่ะยังไง
ยังบ่ทันฮอดฉันเบิ่งแล้วมันบ่ทันส่งข้อความมาหาฉัน
ยังบ่ทันได้ฮอดศูนย์
อืมบ่โทรศัพท์เตะทิ่มแล้วส่งไปกับซูไปแล้ว
อ๋อศูนย์คืนเงินให้
จ้า
อ้าวของมึงคือรับประกัน
โยกกันแน่นะแต่ว่าเขาจะว่ารับประกัน
ฮะ
อืม
บาดของข้อยนะสามมื้อน่ะก็บ่รับประกัน
แต่แต่หกพัน ก็หาแต่หกพันบอก
ห้าพันเนาะอยากเทิร์นเครื่องใหม่นะให้อีกห้าพัน จังว่า
ข่าวคอกหมูแหล่ไม่ห้อย
อืม ว่าแล้วเนาะเองก็เป็นคนลาวไปซื้ออยู่ไทยหั้นเด้เขาเจ้าก็
ว่าอยากได้
บ่แบกไปให้มันเมื่อย
ท้องเอ่อท้องแท้เนาะ
อยากได้ของแท้ไปซื้ออยู่ไทย
โอ้ยอยู่นี่เลย จอง
<laughs> เจอ โรบินสันขี้ตั๋วจ้ะเจ้า น่าสิเป็นเครื่อง
ส
หน้าห้าง
สองมือบอก
ฮะ
เอามาสองมือ
มื้อที่สามเองไปเปลี่ยน
เออมือที่สามแล้วไปเปลี่ยนเลยกะบ่ได้เพิ่นบ่ให้พี่น้องเอ้ย
อืม
ง่ายนะก็ปีหนึ่งสองสาม
บ่ให้จ้ะก็อย่ามันดอกว่ายังถ่ายคลิปยังคมชัดอยู่ เอฟ ซี ยังบอกเออยัง คมชัดอยู่สวยอยู่
สวยอยู่
แต่ถ้าไลฟ์สดนะ
แม่นแม่นแม่น
กระพริบอืม ถ้าไลฟ์สดแต่ของอาร์ตี้น่ะถ่ายคลิปแล้วไลฟ์
มันแมป
ถ่ายคลิปแล้วมัน
แมป
แมปแมปแมปกระพริบว่าซั่นไป
นะจ๊ะ แล้วก็สู่ชีวิตแท้มือเด็กกระไทยอีเฒ่าเลยพี่น้องอีเฒ่านี่นะเนี่ยซื้อตั้งแต่ปี สองพันสิบ แปด
บ่
อืมสองพันแปดเอ้ยบ่แม่นสองพันสิบแปดแล้วสองพันสิบเจ็ด
อืม
ไม่ใช่รายได้เลย
บึ้ย เจ้าสิเฮ็ดหยังแม่นาง
รายได้ได้
สิเปิดในยูอันใน Facebook บ่
จ้า
หาเงินตืมเนาะ
ตื่น
เปิดในก่อนแน่ก็
เออ
เนาะ
สิเฮ็ดนี่
เปิดเก่าแล้วเราไปเป็นโลกอย่างเราสู่
<laughs> ลงอิหยังนางก็ แต่งสูทสวยๆแล้วก็นั่ง
อาคันลงบ่เป็นเลยเนาะคันลงเป็นก็ลงแต่ว่าเอ้ย
หนักคือกับกระโพดหูพะแล้วกับโพด
โพดก็บ่ได้โพดก็บ่ได้เป็นเฮ้ยก็บอกวิธีแต่ว่าเข้าตัวได้ออกตัวได้เนาะก็รู้จักบัดนี้เนาะ
<laughs>
เก็บในกดน้องฉะนั้นแล้ว
อืม
ขออภัยนะ
เขาเจ้าได้เฮ็ดปวกพี่น้องแต่ว่าเราคือยังบ่ได้
เฮ็ดคือวางคันลงสิบชั่วโมง
เอาก็หว่างเช้านี่พู้นเนาะ
โอ้วังเศร้าครับนะครับวังเศร้า
ถ้าไปซื้อหมูป่านี่มันเองปะ
อือๆๆๆบ่คือบ่คือ
เอามาครับคุณพ่อหิวแท้วันนี้ครั้ง
มันมาดุด
ว่ามันโดนอัน
มันมาดุดปลาเราใน
เอออันมันแปลนซะ
ห้องขนาดมันแปลน
เฮ้ย พี่น้องเอ้ย
ไปพี่น้องเอ้ยก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศเบิ่งหมูเอ้ยสีไว้ส่ำนี้ก่อนละกันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ติดตามคลิปหน้าเด้อพังเบิ่งเฮาสิไปขุดมัน
ติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันพี่น้อง หรือเราได้ก็จะรอกันแล้วกันเนาะ
ขุดมักถั่วดินพังเบิ่งฝนบ่ตกพี่น้องเพราะว่ามันบ่เอื้อมัน สิแมง
แมง
เพราะฉะนั้นต้องขุด
นะคะ